สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับสวัสดีช่วงแรงๆนะครับพี่น้องเด้อครับวันนี้ เราอยู่ที่สมุทรสาครนะครับ ผม ข้างวัดบางบอนนะครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับไม่ กำลังใจเฮาได้ครับ ผม โอ้ยอด ปัดตัวสวัสดี สวัสดีคุณพ่ออาจารย์ดนตรีด้วยครับเด้อป้าได้ยังกินน้ำไอ้
ขนาดเลยป่ะ นี่อย่าง
พุ่น
พอใจ
โอ้แกงกำหนดจ้าบ่
พอใจเราได้ยังกิน
อ้าวสวัสดีครับสวัสดี
ครับผม
ดูหน้าผม
เด้อ
นี่น้องมายาม
แมน เฮ็ดงานอยู่แถวนี้บ่ครับ
แม่ง
โอ้
ใกล้นะ
ลวกให้แน่พอ
อันนี้เฮ็ดดิบติเฮ็ดสุกติ
ทุกแล้ว
มึงมึงเดี๋ยวทำกับข้าว
เพิ่มเพิ่มจังหน่อย
โอ้ เฮ็ดหยังนี่พ่อยังกิน ปาด ปุ๊บเพียบ่
แม่น
อันนี้พอใจครับมือแสกหวานของเฮาครับ โอ้
ฟองให้น้ำจังหน่อย
เราถามเราบอกเราว่ามื้อนั้นเราว่าแซกหวานเราว่าเราแซกว่าเราบ่หวาน
บ่หวานเลยติ
เออเราว่าแซกเราสุก
ส้มบ่บ่บัดขึ้น
ผมก็กินบักลอกกล่องไหล
อยู่บักร่องกองหลายติว่าเออใช่โอ้ยสบายแอะอยู่ดิ
ที่แรกก็ต้องไข่แน่อยู่ดอก
ครับ นะครับเนี่ยบอกว่าเขา อันนี้อาจารย์ มือกรองครับผมมือกรองเขา
มันน้ำเลยดิ
อ่าโอ้มีดจะได้
เอาเดี๋ยวจากแต่นี้ไปคุย
เออ นะครับพี่น้อง นี่แหละนักกินเลี้ยงอาจารย์อนุดนตรีครับ ผู้เพียพอนะ
ทำอาหารก่อนทำงานครับ
ทำอาหารก่อนทำงานนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ ทำทำร่วมด้วยช่วยกันกับสิบเดียว
คนละ ผู้เพีย
ก่อนใหม่ก่อนมาเพ่น
แดงนะ แซ่บแดงเนี่ยแดงนั่นนะ
มีคนว่า
ก็เบลใส่แล้วบ้าง
นะครับ
หอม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 
โอ้พี่น้อง
หันหอม
เดี๋ยวล้างก่อนพอ เดี๋ยวจะหั่นเอง
หมอก็หน่อยเดี๋ยวพอ หมอก็หน่อยเนื้อเตรียมมาอย่าง น้ำยศ
มัน มันคงเห็ดแบบ
อะไรครับ มาเดี๋ยวดิคนถามหามาเลยดิ
ทานข้าวทานข้าว
มืดคือทาง เอาอย่างเอาอย่าง เอาอย่าง
เอา
ฮะ น้ำพอไหน พอไหน
ลูกได้แล้วลูก
ประการไม่เลยนะไปนั่งน้ำมันแซ่บ
บอกบ้านก็
คุยน้ำหมามึงพ่อบอก
เออขอนั่งมือแซ่บนั่งที่ทางมือ
นั่งให้มันเป็นหมอง
โอ้ยจะมันยากน้ำข่อยเถอะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย
เตะปากยังบาดเลยนะไอ้
เว้ย
เตะปากยังไงนะ
เอาไม่เตะแหวเอาเตะ
ทางความใดได้ความนั้นเนี่ย
แล้วอัน อันกระตาไปเลยเลย
เอาไปทั้งหมดไหม บวกว่า
ฮะ
เกิดที่ย่างไปหามึงเลย
ใจยังเสียใจยังเสียไปเมื่อไหร่ เฮ็ดอะไรเฮ็ด
ไปไป
เฮ็ดก่อนเฮ็ดก่อน เอามันเสียเฮ็ดก่อนเฮ็ดก่อนไม่ต้องว่าไป
อะไร ฝากหลาย
เออ
ว่าใจอ๋อ
กูบอก
ตลกเล่นให้ตลกว่ะ ว่าใจ
แต่เล่นอยู่ชั่วโมงนี่ก็บ่หัวอยู่ ไปไปไป
จะได้ไหม
ปัดลาง
แม่งว่าผัวไม่จี้
เอ้ย บรรยากาศช่วงแรกๆครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศ ข้างในครับ ทีมงานห้องครับกำลังกินข้าว นะครับลำโพงของเราแสงสีเสียงกระการตา พี่น้อง วันนี้เราอยู่ที่สมุทรสาครครับ ครับพี่น้อง ปลอดฝนครับวันนี้ครับพี่น้องครับล่ะ โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ปลอดฝนเด้อ อันนี้ผู้สนับสนุนเรานะครับเนาะ บริษัทคำพุ่นศรีสุขจำกัดอิงออนนะครับนะครับเดี๋ยวให้ ให้ปุ๋ยลุงอรุณโสมโอที่นะครับ นี่ ไปครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศหน้าเวทีครับพี่น้องครับฝากมาเด้อมาเด้อพี่น้อง อากาศดีขนาดครับมื้อนี้ปลอดฝนนะครับตั้งไหนก็บ่ตกครับ โอ้ไฟงามแฮะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินไอดอลโชว์นะครับปีนี้เฮา จะเข้าไป ไปเต้นเฮากันครับพี่น้อง น้องแดนเซอร์ ป้าดมานั่งอยู่หน้าลำโพงแท้สวัสดีครับ ท่านน้องๆพากันกินข้าวสิเต้นได้บ่ล่ะนะสิแต่งตัวได้บ่ล่ะสิบ่หงายเงือบหงายเงือบ <laughs> บ่ นั่งอยู่หน้าลำโพง น้องๆทีมแดนเซอร์น้องไม้เฮาครับ น้องๆแดนเซอร์เฮาสวัสดีครับ ไปยังกินแกงน้ำไม่ส้มบ่
แกงน้ำไม่ส้ม
โอ้แนวแซ่บตัวนะ อ้าว
แกงน้ำไม่เก้าเลย
<laughs> ผู้ใด
เก้าล้วมตู่ได้นี่
ผู้ใดปวดขาจะกินเด้อ
เก้าล้วมตู่ได้นี่พ่องน้ำไม่พ่องอัน พ่องอันไก่
<laughs> ปวดขากินบ่ได้ดิ
เก้าคูณสองมัน
อะไร เอามันเป็นเต็นท์ผู้หญิงเขาไม่ให้เข้ามา
สวัสดีครับ เอาอาจจะเป็นผู้หญิงไหม
อ๋อ เอาเหรอ
ไอเป็นผู้หญิงดิอันนี้
เอออะไรกับเขามาได้
ใส่ผู้ใดใส่ผู้ใดยิงล่ะ
<laughs> เป็นอ่านางเอกสาวสวยของห้องครับน้องอาจู
โอ้ยปอบไม่จะไม่อ้าปาก
และน้องเอมี่
โอ้ยเนาะ
หอดพอดี
ตรงจังหวะอีหลี ถ้าคือว่าป่วยสิ
เวลาไปแล้วบ่นะ เล่นตลกแมวว่าดอกอาบแม่น้ำอ่ะ
เต็นท์ชูใจคือห่วงมาก
หอมตัวเอาฉีดสเปรย์สีขาวมันจะอัพ
บอก
รังแตก
แต่เต็นท์พี่กับเต็นท์พระเอกเปียวคือแบบ
รังหนูแตกเนี่ยหนูได้
ส้มมาก
ไม่
เอาชุดออกมาตากหมด
เจอเต็นพระเอกซันเดย์กับพระเอกเปียวส้มมากเลยครับ
ส้มมากเปรี้ยวเปรี้ยว
อืม เออเจนนางเอกสาวสวยหอมเนาะหอมมากหอมหอม
หอมปะ เดี๋ยวมานี่
ฮะ เฮีย
อันนี้
โอ้เต็นพระเอกก็ส้มเถอะ โอ้ย ขนาดเปิดพัดลมนี่เต็นน้องไม่ทันเปิดพัดลมนี่เนี่ย
แก้อ่อนอยู่ใส่
บ่บ่ท่านเห็นสนอยู่
เอาเจ้าไม่ได้ไปอัน
ไอ้ไอ้ไปไกลครับภาคอีสานไอ้บอยทีมเราไอ้บอยไอ้ไปกลางคนเองเลยบัดนี้ไอ้เมื่อย
เอา
<laughs> เมืองกลางเต็นบ่ ยกกล้องไม่อีกเหรอ ครับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สักนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณและสวัสดีครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ